เปิดคลิปแอฟ ทักษอรพูดสั้นๆแต่อินเนอร์มาเต็ม พาคนดูขนลุกซู่ เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยเป๊ะจริงๆค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรโดยเราจะเห็นผลงานของเธอทั้งพิธีกร นักแสดง และแสดง เอ็ม วี มากมาย แต่ละบทบาทที่แม่ได้รับมักเป็นสาวเรียบร้อย พูดน้อย แต่ต่อยหนักตามสไตล์นอกจอของแม่ แต่ล่าสุดแม่ทำแฟนคลับขนลุกซู่ เมื่อพูดสั้นๆในรายการสามแซ่บว่าอย่าเพิ่งตายนะเพิ่งเริ่มต้น แม้จะเป็นบทสั้นๆแต่อินเนอร์แม่มาเต็มมากๆจ้างานนี้แฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์บอกกันว่าถูกใจมากเลย อยากเห็นคุณแอฟบทแบบนี้เลิศมาก เลิศอ่ะ แซบสะบัดเลย ชอบประโยคนี้สะดุ้งทั้งไทม์ไลน์ สายโหด ชอบพี่แอฟเวอร์ชันนี้ค่ะ มีคนตายแล้วแม่ แววตา เป็นต้น